สวัสดีเพื่อนๆช่อง Gene Demon ทุกคนนะครับ นานๆจะได้เก็บห้องเก็บอะไรสักหน่อย วันนี้ก็เลยถือโอกาส ทำคลิป สักหน่อยไว้เป็นการบันทึก อาจจะดูไกลไปเนาะ อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับก็ตั้งใจว่าจะมาพูดคุยเนาะกับเพื่อนฝูง มือใหม่วัยทำงานที่หัดเล่นกีตาร์ นับจากกีตาร์ตัวนี้ที่ซื้อมา ยี่สิบเจ็ด เดือนแปด หกสาม นะครับ ปีนี้ ยี่สิบ ปีนี้ก็ เดือนกันยายนเนาะ วันที่แปดนะครับ ก็ประมาณ สี่ปีสิบวันที่กีตาร์ตัวนี้อยู่กับผมนะครับ Matic บี จี สอง นะครับ All Laminate Laminate ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะว่า ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่ ไม้หน้าไม้ข้างไม้หลังนะครับ เป็น Laminate หรือเป็น ไม้อัดนั่นแหละ ส่วนคอก็จะเป็นพวกมะฮอกกานีนะครับ fingerboard bridge อย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็น rosewood อย่างเงี้ยเนาะ พินอะไรแบบนี้ลูกบิดก็เป็นของเขา ก็เป็นกีตาร์ที่ ผมใช้แล้วมีความสุขนะ สามสิบหกนิ้ว ก็มีความสุข อ่า ไซส์ที่มันผมรู้สึกว่ามันโอเค เพราะว่าจากที่ผมใช้ตัวใหญ่มา ตัวใหญ่ก็ดีครับ ก็ดี ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง ได้เสียงที่มันทุ้ม นุ่ม กังวาน ดังกว่าตัวเล็ก อ่า ออกไปทางนุ่ม อ่า แต่ว่าความสุขในการเล่นมันอยู่ที่เรา จริงๆ เรามีความสุขในการเล่น ก็เล่นไปนะครับ ชอบตัวไหนก็เล่นไปนะ อ่า เฮ้ เมื่อกี้เห็นถืออูคูเลเล่มาตัวนึง นี่คืออูคูเลเล่ตัวนี้เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าได้มาฟรีจากน้าผมนะครับ ที่ซื้อให้หลานเล่น ซื้อให้น้องผมเล่นนี่แหละ อ่า จริงๆแล้ว อูคูเลเล่ตัวเนี้ยคือตัวแรกที่ทำให้ผมนึกอยากเล่นดนตรี ด้วยซ้ำนะครับ ได้มาก่อนที่จะได้กีตาร์ตัวเมื่อกี้มา เรื่องของเรื่องคือเราได้อูคูเลเล่ตัวนี้มาแหละ แล้วก็มันเป็นช่วงที่เขาเลิกเล่นแล้วนะ เลิกหัด เลิกฮิต เลิกอะไรแล้วนะ ตั้งแต่สิงโตนำโชค อะไรแบบเนี้ย นทเดอะสตาร์ที่ทำให้ดังมากๆ แล้วทุกคนหันมาเล่นอูคูเลเล่หมดเลย แต่ตอนนั้นผมไม่ได้เล่น เพราะไม่ได้สนใจคือดนตรี ไม่ได้สนใจอะไรเลย อันนี้ก็เขาเลิกเล่นเลิกฮิต จนกระทั่งน้องผมมันเลิกเล่นเลิกใช้แล้วอะ ก็เลยได้มาฟรี อันนี้จริงๆนะตั้งใจให้หลาน แต่หลานตอนนั้นลูกผมมันยัง สองสามขวบมันเล่นไม่เป็นหรอก ยังไม่รู้เรื่อง ยังไม่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็มาเล่น เอามาหัดเล่น พอเล่นไปเล่นมาจับคอร์ด ก็รู้สึกว่าการเล่นดนตรีเนี่ย เออ มันสนุกดีเว้ย ไหนๆเราก็มีช่วงว่างช่วงอะไรบ้าง ก็มาหัดเล่นดีกว่า เผื่อจะได้พาลูกเล่น สอนลูกเล่น ดึงลูกออกมาจากโทรศัพท์อย่างเงี้ย ผมก็เล่นเล่นไปเล่นมาก็เออสนุกดีนะ อ่า พอเรารู้สึก รู้สึกสนุกกับมัน ก็เลยกลับมาที่บ้าน ก็เห็นกีตาร์เก่าๆของน้องเมียอยู่ ก็เลยสั่งสาย มาเปลี่ยน สั่งสายมาเปลี่ยน เล่นไปเล่นมา เออ มันก็สนุกดีนะ ตอนนั้นก็คือแบบจับคอร์ดยังไม่เป็นเท่าไหร่หรอก นึกถึงสมัยเรียนมัธยมที่พอเล่นได้บ้าง ก็เอามาเล่น เอามาอะไรแบบนี้เนาะ เอามาเล่นนะ เล่นไปเล่นมา เฮ้ย สนุกดีนะ มันก็เลยทำให้ซื้อกีตาร์ตัวนี้มา นี่ ซื้อมาเป็นของตัวเองเลยนะ ตัวเนี้ย สามพัน กว่าบาทในสมัยนั้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว นี่ ซื้อมาจาก Shopee นี่แหละ นี่สติกเกอร์ยังติดอยู่ด้านหลังเลยร้านนะครับ อันนี้น่าจะพูดได้นะ ซื้อมาจากร้านต่อแดง <laughs> จากพี่โจ พี่โจ ผมก็ดูรีวิวแกเล่นนะ เออ มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง โจทย์ในตอนนั้นก็คืออยากได้กีตาร์ตัวที่มันไซส์แบบไม่ใหญ่มาก หัดเล่นเล่นง่าย เผื่อวันไหนที่เราแบบ เล่นจนเบื่อหรืออะไรแบบนี้แล้วอ่ะ หรือว่าลูกเราโตอย่างเงี้ย ก็จะได้มีกีตาร์ไซส์ที่มันเล็กหน่อยให้เขาเอาไปเล่นเอาไปโรงเรียนอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ซื้อเนาะ มันก็มีรุ่นที่ถูกกว่านี้นะ แต่ผมก็อยากได้ตัวที่มันดีขึ้นมานิดนึง แล้วผมก็ไปดูรีวิวแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันมียี่ห้อหนึ่งนะ แมนติกนะ เป็นของ เป็นแบรนด์รองของซาก้านะ เป็นกีตาร์จีนนะ แต่ว่า คุณภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีมาตรฐานของมันนะ แล้วก็เล่นดีในระดับหนึ่ง ผมก็เลยตัดสินใจซื้อมานี่แหละ เขามาเล่นอยู่สี่ปีกว่า สนุกนะ อ่ะ ลองสักเพลงหนึ่งนะครับ มองเอา มองถึงกว้างบ้านเราภูเขาบาง ความอ้างว้างของเราคงไม่เห็น ลมครับลม ลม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 เอามาเอามา เมื่อกี้เกิดการสับสนหนึ่งเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยด้วยความสนุกสนานเนี่ยผมกลับไป ผมกลับไปหัดเล่น ukulele อีกครั้งหนึ่ง เป็นหลักมันก็เลยลืม เพราะวิธีการจับคอร์ดมันต่างกันนิดนึงนะครับอ่าโอเค เพลงเมื่อกี้นะครับมันจะมีคอร์ดอยู่สี่คอร์ดบนก็คือ คอร์ด D A B minor หรือ B minor เซเว่น จากนั้นก็ G หรือว่าจะเป็น G major เซเว่น ก็ได้ อ่าโอเคมาเริ่มใหม่ มองถึงกว้างบ้านเราภูเขา บาง ความอ้างว้างของเราคงไม่เห็น เราช้ำชอกตรมใจเขาไม่เป็น ใหญ่ต้องเน้นจดจำมัน พลันปล่อยวาง ปล่อยวาง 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 แม้ในใจ ยังเจ็บปวดใครจะยิน เสียงร้องในลมพัดผ่านยิน ความเจ็บลึกอยู่ใน ใจไม่สิ้นสุด ต้องหลุดพ้นจิตใจ ให้ผ่อนคลายพลันปล่อยวาง ปล่อยวาง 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 ปล่อยวา ง อ่าเพลงปล่อยวางนะครับสำหรับเพลงนี้ก็เขียนขึ้นมา เขียนเนื้อขึ้นมานะครับแล้วก็ ให้ เอ ไอ ใส่ทำนองให้ <laughs> ก็ได้มาเพลงนี้นะครับใครอยากเอาไปเล่นเอาไป cover ก็ตามสบายนะครับผมไม่ตามเก็บค่าลิขสิทธิ์ ถือว่าเป็นปันที่ช่วยกันอ่า ที่เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้ว่า หลังๆไปหัดเล่นอูคูเลเล่ อ่าแล้วจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเมื่อกี้มันสับสนเพราะว่าคอร์ดมันจับต่างกันนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าอูคูเลเล่มันมีสี่สายแล้วผมจะเล่นเพลงเมื่อกี้ให้ฟัง ด้วยอูคูเลเล่นะครับ คอร์ดเดียวกันนะครับใช้คอร์ดเดียวกันเมื่อกี้ เริ่มจาก D ทีนี้จับ D อูคูเลเล่มันจะจับแบบนี้ D นะครับแล้วก็ A แล้วก็ B minor แล้วก็ G อ่าโอเค มองถึงกว้างบ้านเราภูเขา บาง ความอ้างว้างของเราเขาไม่เห็น เราช้ำชอกตรมใจเขาไม่เป็น ใหญ่ต้องเน้นจดจำมัน พลันปล่อยวาง ปล่อยวาง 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 แม้ในใจยังเจ็บปวดใครจะยิน เสียงร้องในลมพัดผ่านบิน ความเจ็บลึกอยู่ใน ใจไม่สิ้นสุด ต้องหลุดพ้นจิตใจให้ผ่อนคลายพลันปล่อยวาง ปล่อยวาง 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 อ่านี่แหละครับ อุปกรณ์เครื่องดนตรีสองอย่างสองสไตล์สองสไตล์ <laughs> ดู ดูไซส์ดูอะไรก็ต่างกันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับถือว่าเป็นการทักทายนะครับ อ่า สำหรับเพื่อนฝูงที่ เป็นมือใหม่วัยทำงานหัดเล่นกีตาร์เนาะอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีวันนี้สวัสดีครับ